มาต่อจากเมื่อวานเลยครับ ที่เราตัดกระเบื้องไว้ว่าจะมาทำแปลงผัก ไว้ทำแปลงปลูกผักนะครับ ตอนนี้ก็มาเตรียมพื้นที่นะครับ เอาหญ้าเอาอะไรออกแล้วก็ พรวนดินขึ้นไว้นะครับพรวนดินขึ้นไว้ แล้วก็ค่อยเอา พรวนดินขึ้นไว้ทำในขนาดที่ เราคิดว่าเราจะทำแปลงผักนะครับ ก็ไม่กว้างเกินไปสะดวกแก่การเอาหญ้าเอาอะไรออกนะครับ เวลาเรามาทำหลังจากที่เราทำแปลงเสร็จนะครับ แล้วเราก็เอากระเบื้องที่เราตัดไว้นะครับ มาวางในรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ในรูปแบบที่เราต้องการ ส่วนของผมจะทำในแนวยาวเหมือนเดิมนะครับ ในแนวยาวเหมือนเดิม ความยาวความกว้างก็1ท่อนของกระเบื้องนะครับ ก็ประมาณ 60 เซนนะครับ60ถึง50 เซนนะครับ แล้วก็ความยาวนะครับก็จะเท่ากับ กระเบื้อง 2 แผ่นนะครับ หรือว่าใช้ทั้งหมด 4 ท่อนนะครับฝั่งละ 4 ท่อนนะครับ ก็รวมแล้วแปลงนี้ใช้กระเบื้อง 10 ท่อนนะครับ ความยาวฝั่งละ 4 นะครับ แล้วก็ความกว้าง ฝั่งละ 1 นะครับ ปิดหัวท้ายนะครับ พอเรา ใส่กระเบื้องแล้วเราก็ตรวจสอบดูว่า มันโอเคหรือยังนะครับ มันเรียบร้อยดีไหมนะครับ แล้วก็มาทำมากบข้างนะครับ มากบข้างแปลงนะครับ หลังจากนั้นเราเตรียมดินให้เสมอกันเรียบร้อยนะครับตะเกียดินให้เสมอกันนะครับ ในแปลงนะครับ ถ้ามันตรงไหนมันขาดมันอะไร เวลาเราลดน้ำนะครับ มันจะได้ไม่ไหลมาที่เดียวนะครับ เราก็ต้องเกลี่ยดินให้เท่ากันนะครับ พอเกลี่ยดินให้เท่ากันแล้วนะครับ เราก็ จะนำ ปุ๋ยคอกนะครับ จะนำปุ๋ยคอกมาใส่ให้ทั่วแปลงนะครับ เพราะว่าผมจะใส่แค่ปุ๋ยคอกนะครับ เพราะว่าดินผมมันเป็นดินทรายไม่เหมาะกับการใส่แกลบนะครับ ถ้าใส่แกลบลงไปนะครับ น้ำมันจะซึมลงข้างล่างเลยนะครับ มันจะไม่มีความชุ่มชื้นนะครับ แต่ว่าส่วนแปลง สวนอื่นเขาจะอาจจะใส่ก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ส่วนผมใส่แค่นี้นะครับหนึ่งก็ประหยัดต้นทุนประหยัด ทรัพยากรนะครับ มาดูกันครับ เรียบร้อยนะครับ